อ่านตามครูนะครับ อธิบายเพิ่ม เติมความรู้ นะครับอธิบายเพิ่มเติมความรู้ นะครับทีนี้ลองมาสะกดนะครับออ่างตรงนี้ก็คือออ่างแล้วก็สระอะนะครับแต่ว่าเป็นอะ กึ่งเสียงนะอะนะครับ ทอทงสระอิทออิทิ อธิ นะครับ บอใบไม้สระอายอยักษ์บออายอบาย อธิบาย เพิ่มก็คือสระเอพอพานนะครับมอม้าสระอิแล้วก็ไม่เอกใช่ไหมแต่จริงๆมันคือสระเอนะครับสระเอก็คือสระเอออ่างออ่างจำได้ไหมสระเอแต่พอดีสระเอเนี่ยนะครับเวลามันมีตัวสะกดเขาก็จะตัดออ่างออกฉะนั้นเวลาเราสะกดเราต้องออกเสียงเป็น พอเอมอเพิ่มนะครับพอเอมอเพิ่มไม่เอกเพิ่ม นะครับฉะนั้นคำนี้จึงอ่านรวมกันเป็นอธิบายเพิ่มนะครับ ต่อไปคือเติมเติมกับเพิ่มเนี่ยเหมือนกันนะครับก็คือตอเต่าสระเอนะครับตอเอแล้วก็มีตัวสะกดเป็นมอม้าตอเอมอเติมนะครับเติม คำต่อไปคือความความก็เป็นพยัญชนะควบกล้ำคอควายวอแหวนนะครับคอวอเวลาเราสะกดก็เป็นคอวออามอความ เติมความ แล้วก็คำสุดท้ายก็คือรู้นะครับรอเรือสระอูรูรออูรูไม้โทรู้เติมความรู้ฉะนั้นหัวข้อก็คืออธิบายเพิ่มเติมความรู้นะครับ มาดูอันนี้บอกว่าอ่านพยัญชนะซึ่งเราเคยสะกดแล้วในก่อนหน้านะถ้าใครยังสะกดตรงนี้ไม่ได้ลองเปิดไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของครูก็ได้ อ่านพยัญชนะ นะครับนี่คือพยัญชนะทั้งหมดนะมี3ชุดนะครับเดี๋ยวครูเลื่อนให้ดูพยัญชนะเนี่ยมี3ชุดนะครับฉะนั้นการอ่านพยัญชนะทั้ง3ชุดที่เราเห็นเนี่ยนะครับชุดแรกเนี่ยนะจะเป็นพื้นสีเขียวอ่อนใช่ไหมครับชุดที่2เป็นสีม่วงอ่อนแล้วก็ชุดที่3เป็นสี ส้มอ่อนใช่ไหมฉะนั้นเนี่ย3ชุดนี้ก็คือแทนพยัญชนะหรือแทนอักษรกลางนะครับนี่คืออักษรกลางทั้งหมดเลยนี่คืออักษรสูงและสุดท้ายคืออักษรต่ำ ทีนี้มาดูอักษรกลางก่อนนะครับพยัญชนะหรืออักษรเนี่ยนะครับชุดที่1คืออักษรกลางนะครับมีอะไรบ้าง กอไก่ จอจานดอชดา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ซึ่งที่ผ่านมานะครับบทเรียนก็ได้กำหนดแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเราเห็นกอไก่เนี่ยนะครับวิธีการสะกดเราก็แค่สะกดว่ากอใช่ไหมฉะนั้นมาอ่านตามครูอีกครั้งหนึ่ง ก จ ด ต ดอ ตอ บอ ปอ อ นะครับ ต่อไปอักษรสูงบ้าง ก็มีขอไข่ ผอผึ้ง สอเสือ แล้วก็หอหีบใช่ไหมครับ ฉะนั้นวิธีการอ่านนะครับก็คือขอ ผอ สอ หอ ชุดสุดท้ายเป็นเสียงต่ำนะครับ งอ นะครับ ก็คืององูใช่ไหมงองู พอพาน พอสำเภา มอม้า รอเรือ และก็ลอลิงใช่ไหมครับ ฉะนั้นเวลาอ่านก็เป็นงอ พอ พอ มอ รอ ลอ น้องๆฝึกให้คล่องเลยนะครับ เพราะว่าพยัญชนะพวกนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเสียงก็จะมี3ระดับใช่ไหมครับ มีทั้งเสียงกลาง คืออย่างชุดแรกเนี่ยตัวอย่างชุดนี้คือเสียงกลางอย่างเงี้ยนะครับ หรือเสียง สูงอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เสียงต่ำ ฉะนั้นนี่คือความสวยงามของภาษาไทยเรานะครับ แต่ว่าน้องๆก็ต้องฝึกอ่านให้คล่องนะครับ แล้วน้องๆก็จะอ่านภาษาไทยได้อย่างสละสลวยไพเราะเพราะพริ้งนะครับ เมื่อน้องๆอ่านพยัญชนะตรงนี้ได้แล้วนะครับ เราลองมาดูข้างล่างต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องของ อ่านเลขไทยนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของเลขไทยนั่นเองนะครับ เลขไทยนะครับ ก็คือตัวเลขที่เรานับที่น้องๆนับได้อยู่นั่นแหละนะครับ ก็คือเลข1เลข2เลข3อะไรเงี้ย นั่นคือเวลาเราอ่านหรือเราออกเสียงใช่ไหมครับ แต่ว่าเวลาเราจะต้องมาอ่านที่มันเขียนลงในหนังสือ หรือเวลาเราต้องเขียนลงในสมุดเนี่ยนะครับ เราต้องอ่านเป็นนะครับฉะนั้นมาดูการอ่านเลขไทยนะครับ มาดูบรรทัดที่1ก่อนนะครับเขาให้เป็นรูปช้าง <laughs> นะครับ รูปช้าง ใครจำได้ไหมช้างตัวนี้คือ ชื่ออะไร เก่งมากครับใบโบกนะ ถ้าเราจำได้นะครับ ช้างสีฟ้าเนี่ยคือใบโบกนะ โอเค ใบโบกมีกี่เชือกครับ1เชือกจำได้ไหมที่ครูบอกแล้ว ถ้าเป็นช้างเลี้ยงเราเรียก1เชือก แต่ถ้าเป็นช้างป่าเราเรียก1ตัว ฉะนั้นช้าง1เชือกเนี่ยนะครับถ้าเราพูดใช่ไหมน้องๆบอกครูได้เลยอ๋อช้างมี1เชือกครับครู ช้างมี1ตัวครับครูนี่คือช้าง1เชือก แต่เวลาเราจะพูดถึงเลข1ไทยเนี่ยนี่คือสัญลักษณ์แทนเลข1ไทยนะครับ เขียนแบบนี้นะ เวลาเราเจอตัวเลขแบบนี้นะครับ ให้เราอ่านว่านะครับ อ่านว่า1แน่นอนครู ครูว่าน้องๆทุกคนเนี่ยนับ1ถึง10ได้แน่นอนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครูรู้ว่าน้องๆอ่านได้แน่นอนแต่เวลาเรามาเจอเขาเขียนลงในหนังสือแบบนี้นะเราต้องอ่านได้นะครับเราต้องรู้ว่าเนี่ยเวลาเขาเขียนแบบเนี้ยมันคือเลข1ฉะนั้นอ่ะเมื่อกี้บอกแล้วว่าถ้าเขาเขียนแบบนี้ให้อ่านว่า1ฉะนั้นนี้ก็คือ1ใช่ไหมครับ อ่ะต่อไปอันนี้คืออะไร อันนี้คือเลข2ไทยนั่นเองนะครับเพราะว่าเขามีรูปช้างให้2เชือกเห็นไหมครับ มีอะไรมีตัวไหนบ้าง เมื่อกี้เราเจอแล้วนี่สีฟ้านี่คือใบโบกฉะนั้นสีส้มนี่คือใบบัวถูกต้องครับเมื่อมีช้าง2เชือกเนี่ยฉะนั้นเลขไทยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเลข2เป็นอย่างนี้เวลาเราเจอเลข2แบบนี้ให้เราอ่านว่า2นะครับ อ่านว่า2ต่อไป2แล้วต้องอะไรครับ3เก่งมากครับฉะนั้นนี่คือ3เห็นไหมเรานับ นี่คือ1ช้าง1เชือก ช้าง2เชือกก็คือ1 2อันนี้2เชือกถ้าเป็นบรรทัดต่อไปก็เป็น1 2 3เห็นไหมเรานับได้1 2 3ฉะนั้น3เนี่ยเลขไทยเขียนแบบนี้นะครับนี่คือ3ฉะนั้นเวลาเราเจอแบบนี้ให้เราอ่านว่า3นะครับอย่างเงี้ยอ่านว่า3บรรทัดต่อไปมานับสิช้างมีกี่เชือก1 2 3 4ฉะนั้นนี่คือ4ใช่ไหมช้าง4เชือกฉะนั้นนี่คือเลข4ไทย ฉะนั้นเวลาเราเจออย่างเงี้ยให้เราอ่านว่า4นะครับหรืออ่านว่า4มาดูบรรทัดสุดท้ายนับสิมีช้างกี่เชือก1 2 3 4 5เก่งมากครับมีช้างอยู่5เชือกฉะนั้นนี่คือเลข5ไทย เลข5ไทยเวลาเราเจออย่างนี้ให้เราอ่านว่า5นะครับทีนี้มาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง1 2 3 4 5อย่าลืมนะครับน้องๆฝึกให้คล่องเลยนะครับแต่ไม่ต้องรีบนะครับน้องๆดูคลิปของครูทีละหน้าอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับเปิดซ้ำไปเรื่อยๆนะครับถ้าน้องๆขี้เกียจอ่านน้องๆก็เปิดฟังอย่างเดียวก็ได้นะครับฟังสัก10รอบ20รอบเดี๋ยวน้องๆก็จะจดจำได้ครูฝากไว้นิดนึงนะครับน้องๆถ้าชอบคลิปครูก็ช่วยแชร์ให้ด้วยนะแล้วก็ แนะนำตัวมาด้วยนะครับชื่ออะไรเรียนห้องไหนนะครับโรงเรียนอะไรนะครับเราจะได้ทำความรู้จักกันโอเคเราเข้าใจหน้านี้แล้วนะครับเราคล่องแคล่วหน้านี้แล้วเราก็ไปดูหน้าต่อไปได้ครับ